ครับก็อย่างที่ทราบในเบื้องต้นนะครับว่าเรามีเวลาเตรียมตัวในการจัดงานในครั้งนี้ครับอยู่ประมาณ สาม วัน ในการที่หนึ่งเราได้ลิขสิทธิ์มาจากผู้จัด พี ดี เก่าครับในวันที่หนึ่งเนาะในวันที่หนึ่งครับในวันที่หนึ่งเสร็จก็มีการเตรียมงานเตรียมก็คือพยายามทำให้เต็มที่มากที่สุด แล้วก็ตอบโจทย์ของแฟนๆนางงามทุกคน นั่นแหละครับก็เนี่ยครับเราก็ได้มาพอสมควรแล้วครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้อีกอย่างหนึ่งที่มีแรงในการทำต่อก็คือกำลังใจกับผู้เข้าประกวดเห็นความตั้งใจของเด็กๆเขา มีความตั้งใจ ทั้งร้องไห้ทั้งเสียใจแล้วก็เออนั่นแหละครับก็เลยพยายามแบบว่าผลักดันให้เขาถึงฝัน นะครับ
อือฮึเห็นความตั้งใจของลูกๆทั้ง สิบเอ็ด คนแล้วเรามีกำลังใจขนาดไหนครับ
ก็ ยอมหมดไปเนี่ยขนาดนี้
อ่าฮะ
<laughs> เพราะความตั้งใจของเด็กๆอะครับ
เห็นบอกว่าทั้งภาครัฐและภาคเอกชนทุกส่วนของระนองเข้ามามีส่วนร่วมในการครั้งนี้ด้วยครับ
ครับ ทุกทุกภาคส่วนเลยครับไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนหรือภาครัฐนะครับอำนวยความสะดวกทุกอย่างครับ
อือฮึ
นั่นแหละครับ
แล้วอยากถามว่าวันที่สี่ครับจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆบ้างครับถ้าใครได้มาชม
ก็ในวันที่สี่นี้ครับของเราก็คือจัดเป็นฟรีให้หมดทุกท่านเลยเนาะถือว่าคืนกำไรคืนความสุขให้พี่น้องประชาชนชาวระนอง
อือฮึ
ครับนั่นแหละครับก็อาจจะมีพวกอิงฟ้าชาลอตพวกนี้ครับของทีมกองใหญ่เข้ามาร่วมแสดงกับทีมสาวงามเราด้วยครับ
อือฮึเงินรางวัลสำหรับมงใหญ่ล่ะครับ
ตอนนี้คือเงินรางวัลของเรานะครับเราคุยกับทางเด็กๆแล้วที่หนึ่งของผมมาให้อยู่หนึ่งแสนบาท
อือฮึ อือฮึ
ที่สองห้าหมื่นที่สามสามหมื่นเนาะแล้วก็สี่ห้ารางวัลละหนึ่งหมื่นบาทครับ
ถือว่าเป็นจังหวัดที่ให้เยอะที่สุดเลยที่
ไม่หรอกครับเราเห็นความตั้งใจแล้วก็ความเสียสละและเวลาของเด็กๆมันไม่เยอะเลยครับผมมองแล้วมันน้อยไปด้วยซ้ำกับความตั้งใจที่น้องมา
อือฮึ อือฮึ เวทีเราจะมีอะไรไปผูกใจบอสครับรางวัลที่มงใหญ่
เอ่อผมคิดว่าทางบอสคงเห็นความตั้งใจของ พี ดี ชาวระนองเนาะ
อือฮึ
ของทีม พี ดี ระนอง
อือฮึ
ครับ
อยากให้การันตีว่าเวทีเราที่เป็น พี ดี ใหม่ด้วยไม่เทไม่ทิ้ง น้องๆ
อ่าอันนี้ผมการันตีตัวเองไม่ได้หรอกครับต้องให้น้องๆการันตีมากกว่าครับ
อ่าฮะ
ครับผม ครับผม
โอเค